ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง จองเวร บทที่ 113 กลางดึกคืนนี้หมอกลงหนาตา ท่ามกลางความมืดอันเงียบสงัด มุมหนึ่งในวังหลวงกลับเต็มไปด้วยแสงโคมสว่างไสว ลึกเข้าไปในห้องนอนงดงามที่ประดับประดาไปด้วยม่านไหมสวยงาม มีหญิงสาวผู้หนึ่ง กำลังนั่งเดียวดายอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง บรรจงหวีผมที่ยุ่งเหยิงอย่างเบามือ เจียงตานจ้องเข้าไปในคันช่อง เห็นเงาสะท้อนของหญิงสาวที่สวยและยังสาวสะพรั่งยิ่งนัก นางลูบไล้ใบหน้าของตน ตอนนี้นางยังสาวและสวยสด เหมือนบุปผาที่บานเต็มที่ แต่หากเนิ่นนานออกไปกว่านี้เล่า อายุของคนเรามากขึ้นทุกวัน กาลเวลาไหลเร็วยิ่งกว่ากระแสธาร หากสตรีอย่างนางไม่รู้จักช่วงชิงไขว่คว้า ในช่วงวัยที่ยังสวยสดงดงามเช่นนี้ ในยามที่โรยรา นางจะยังคงเหลือสิ่งใดติดมืออีกเล่า วันนี้จูเอ๋อนำข่าวมาแจ้งแก่นางว่าคุกที่เจียงเฉียนถูกส่งเข้าไปนั้น เป็นหนึ่งในสี่คุกหลวงที่มีการคุ้มกันรัดกุม แน่นหนา นักฆ่าที่นางส่งไป ไม่อาจหาโอกาสลงมือได้ ยิ่งเป็นเช่นนี้เจียงตานก็ยิ่งว้าวุ่นใจ ตราบใดที่เจียงเฉียนยังมีชีวิตอยู่ นางก็สามารถถูกลากเข้าไปอยู่ในคุกได้ทุกเมื่อ นางรู้จักเจียงเฉียนดีพอที่จะรู้ว่าอีกฝ่ายไม่มีทางปล่อยให้นางลอยนวลเป็นแน่ เมื่อไม่อาจลงมือสังหารเจียงเฉียนได้ แล้วนางจะทำอย่างไรเล่า เจียงตานทอดถอนใจออกมาเบาๆ สายตาไปหยุดยังเปลวเพลิงที่ไหวระริกของแท่งเทียนหน้าคันช่อง จดหมายฉบับนั้นนางเผาจนสลายกลายเป็นเถ้าถ่านแล้วก็จริง ทว่าเนื้อความของจดหมายยังกลับฝังลึกอยู่ในความคิด นางสั่งคนไปส่งข่าวให้ยังเสวียนหลี ถามเขาถึงแผนการเร่งรีบที่จะให้กำจัดอ๋องจินอิงเซียวเสากับเจียงรวน สุดท้ายแล้วนางยังคงต้องอาศัยบุรุษเจ้าเล่ห์อย่างเสวียนหลี ในยามนี้อาจมีเขาเพียงคนเดียวที่สามารถท้าชนกับเจียงรวนได้ เจียงตานเข้าใจว่าเสวียนหลีจะไม่ยกเจียงรวนขึ้นเป็นศัตรูอันดับหนึ่ง เขาไม่มีทางลงมือลงแรงมากมายเพื่อต่อกรกับสตรีที่เขาคิดว่าเป็นเพียงเพศที่โง่เขลาอ่อนแอ แต่หากลากเซียวเสาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็ไม่แน่ นางรู้ดีว่าเสวียนหลีคิดอยากจะนั่งครอบครองบัลลังก์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หากมิอาจทำได้ถนัดนัก เพราะยังมีเซียวเสาเป็นเสมือนดังหินขวางทาง แม้ว่าบุรุษทั้งสองจะยังไม่เคยปะทะซึ่งหน้า แต่คนอย่างเสวียนหลี ย่อมไม่มีทางเก็บตะปูตำตาตัวนี้เอาไว้ เจียงตานวาดแผนการเอาไว้อย่างดี คิดว่าหากนางเอ่ยชื่อเซียวเสาแล้วเสวียนหลีคงยินดีร่วมมือด้วย ทว่านางคิดผิด คำตอบที่ได้รับจากเสวียนหลีนั้นทำเอานางหน้าซีด จดหมายฉบับนั้นสื่อความหมายชัดเจน เขาปฏิเสธข้อเสนอของนางที่จะเป็นปฏิปักษ์ต่อเซียวเสา เจียงตานทั้งสงสัย ทั้งโกรธเคือง แต่ไม่สามารถทำอันใดได้ การอยู่ข้างเดียวกับเสวียนหลีนั้น เขาวางตำแหน่งให้นางเป็นผู้ติดตามแต่เพียงอย่างเดียว นางไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะขยับแขนขา หรือออกอุบายขับเคลื่อนแผนการใดๆทั้งนั้น เสวียนหลีเป็นคนลงมืออย่างระมัดระวัง ทุกการติดต่อของทั้งสองต้องไม่มีพิรุธใดหลงเหลือ เจียงตานทบทวนแล้วว่าตนมีเวลาไม่มาก ก่อนจะมีคำชี้ขาดถึงความผิดของเจียงเฉียน เจียงรวนต้องลงมือต่อนางเป็นแน่ เจียงตานมองเงาของหญิงสาวในคันช่อง กว่าที่จะมาถึงวันนี้นางต้องแย่งชิง อย่างสุดความสามารถ ใช้เนื้อตัวและเสน่ห์หญิงเข้าแลกเพื่อให้ได้มา หากจะปล่อยให้ทุกอย่างมลายหายไปง่ายๆก็คงไม่ใช่นางแล้ว เจียงตานค่อยๆยื่นนิ้วชี้ออกมา ปลายเล็บสีเลือดกรีดผ่านคันช่อง สีทองแดงทำให้เกิดเสียงแหลมสูงราวกับเสียงกรีดร้องของปีศาจ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม คนที่อาจจะเป็นภัยต่อนางได้ ย่อมไม่เว้นทางเดินไว้ให้อยู่แล้ว เช้าวันถัดมากลางสวนพฤกษาในวังหลวง หลิวหมิ่นกำลังอยู่กับเสวียนเพ่ย ทั้งสองก้าวเดินไปทางสวนฝั่งทักษิณ ฮ่องเต้เพิ่งจะลงจากการว่าราชการจึงมาพักผ่อน ยังเรือนอักษรหลวง เพื่อรอว่าราชการต่อในช่วงบ่าย เพลานี้ฝ่าบาทมีพื้นอารมณ์ไม่ค่อยดีนัก หลิวหมิ่นรู้ดีว่าทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับเจียงรวน เรื่องที่หญิงสาวฟ้องร้องบิดาบังเกิดเกล้าเป็นข่าวใหญ่โต ที่แพร่สะพัดไปทั่วทั้งราชสำนักต้าจิน ฮ่องเต้อารมณ์เสีย คนที่สามารถเข้าหน้าพระองค์ได้ในยามนี้ก็มีเพียงองค์ชาย13 คิดถึงตรงนี้หลิวหมิ่นก็ลอบมองดูเสวียนเพ่ยบ้าง องค์ชาย13ศิษย์เอกของเขายังเยาว์วัยก็จริงแต่กลับกอบกุมจิตใจผู้คนได้อย่างน่าประหลาด ใครก็ว่าจิตใจของฮ่องเต้นั้นยากหยั่งถึง แต่ในสายตาของหลิวหมิ่นนั้น เสวียนเพ่ยกลับหยั่งถึงก้นบึ้งของจิตใจของฮ่องเต้ หนุ่มน้อยผู้นี้ล่วงรู้ทั้งความคิดอ่านและปณิธานของฝ่าบาท รู้ว่าตนเองควรจะพูดหรือไม่พูดสิ่งใด เพื่อให้เป็นที่โปรดปราน ข้างฝ่ายฮ่องเต้นั้น นับวันก็ยิ่งปราณี อดีตบุตรชายนอกสายตาผู้นี้มากขึ้นทุกที โดยเหตุนี้เหล่าขุนนางในราชสำนักที่เคยยืนหยัดเป็นกลาง ไม่เข้าร่วมกับฝ่ายใดก็เริ่ม มีใจเอ็นเอียงมายืนอยู่ข้างเสวียนเพ่ยบ้างแล้ว ทุกคนล้วนหวังจะได้รับผลประโยชน์จากองค์ชาย13ด้วยกันทั้งนั้น เสวียนเพ่ยรู้สึกได้ถึงสายตาของหลิวหมิ่นจึงเงยหน้าขึ้นสบตา ท่านราชครูหลิวกำลังคิดเรื่องใดอยู่หรือ หลิวหมิ่นพลันได้สติ แม้เขาจะได้ชื่อว่าเป็นราชครู แต่ไม่ได้เป็นอาจารย์ขององค์รัชทายาทอีกแล้ว วันเวลาของเขาหมดไปกับการสอนวิชาให้กับองค์ชาย13 แม้ฮองเฮา จะออกปากเหน็บแนมเขามากมาย แต่พระนางก็จนใจด้วยองค์รัชทายาทเองก็ไม่ฝักใฝ่การเรียนเท่าใดนัก ฝ่ายหลิวหมิ่นเองก็รู้สึกยินดีอยู่ลึกๆ เพราะการสอนเสวียนเพ่ยผู้เฉลียวฉลาดหัวไวนั้น ง่ายกว่าการสอนองค์รัชทายาทมาก เสวียนเพ่ยเก่งเรื่องการวิเคราะห์และมองคน หลายครั้งที่หนุ่มน้อยมองภาพรวมของปัญหา และแก้ได้อย่างตรงจุดยิ่งกว่าเขาผู้เป็นอาจารย์เสียอีก เดิมทีขุนนางฝ่ายปกครอง เมื่อต้องวิเคราะห์ปัญหาเกี่ยวกับ ปากท้องของประชาราษฎร์ พวกเขามักจะมองจากบนลงล่าง ยึดติดกับความคิดอ่านของตนเองเป็นที่ตั้ง ต่างกับเสวียนเพ่ยที่วิเคราะห์ปัญหาจากเบื้องล่างขึ้นสู่เบื้องบน จึงสามารถชี้ชัดให้เห็นถึงความไม่พอใจของเหล่าราษฎรและชนชั้นล่างที่มีต่อระบบการปกครองได้ หลายครั้งความสามารถที่เขาแสดงออกช่างไม่เหมือนหนุ่มน้อยในวัยเยาว์เสียเลย กระหม่อมกำลังคิดว่าเมื่อครู่ที่อยู่กับฝ่าบาท องค์ชายทรงตอบคำถามได้ดียิ่งนัก ทรงก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นแล้ว หลิวหมิ่นตอบ เสวียนเพ่ยเลิกคิ้วขึ้น ท่านราชครูไม่ได้พูดความจริง หลิวหมิ่นตะลึงขณะจะโต้แย้ง พลันเห็นสตรีผู้หนึ่งในอาภรณ์งดงามตัดเย็บอย่างปราณีตกำลังเดินสวนผ่านไป เบื้องหลังของนางมีนางกำนัลเดินตามอยู่หลายคน เสวียนเพ่ยมองตามสายตาของเขาแล้วขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัว แต่เพียงครู่เดียวสีหน้าเคร่งขรึมก็แปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่ไร้พิษภัย หญิงสาวผู้นั้นพอเห็นพวกเขาทั้งสองก็รีบตรงเข้ามาทำความเคารพ องค์ชาย13ท่านราชครูหลิว เสวียนเพ่ยยืนเด่นอย่างสง่า สองมือไพล่หลัง พยักหน้าตอบ เจียงเจ้าอี เจียงตานยิ้มอย่างอ่อนโยน สีหน้าเป็นมิตร องค์ชาย13คงเพิ่งจะเสด็จออกมาจากเรือนอักษรของฝ่าบาทกระมัง หลายวันมานี้ฝ่าบาทมักจะเอ่ยถึงองค์ชาย13ต่อหน้าหม่อมฉันอยู่หลายครั้งทรงชื่นชมถึงพระปรีชาสามารถขององค์ชายยิ่งนัก คำพูดของนาง ออกมาพร้อมกับแววตาที่จริงใจ เหมือนว่านางกำลังชมเสวียนเพ่ยจากใจจริง แต่เสวียนเพ่ยรู้จะไม่รู้ทันต่อลูกไม้ตื้นๆเช่นนี้ เขาจึงยิ้มกว้างอวดคมเขี้ยวแหลมคมที่ประดับอยู่ตรงมุมปาก ดูน่ารักยิ่งนัก เจียงเจ้าอีช่างรู้ใจเสด็จพ่อเหลือเกิน ทั้งยังรู้ละเอียดถึงความเคลื่อนไหวของข้าด้วย เขาไม่ใส่ใจสีหน้าของเจียงตานที่เริ่มเปลี่ยนสี กล่าวต่อไปเรื่อยเฉอย หากเสด็จพ่อทรงทราบว่าเจียงเจ้าอีเป็นห่วงข้าถึงเพียงนี้ ก็คงจะซาบซึ้งนัก เจียงตานฝืนยิ้ม องค์ชายทรงล้อหม่อมฉันเล่นแล้ว หม่อมฉันไม่กล้า หากคำพูดนี้ของเสวียนเพ่ยลอยเข้าไปถึงหู ฮ่องเต้ไม่รู้ว่าจะทำให้เกิดมรสุมใดขึ้นกับชีวิตของนาง ฮ่องเต้นั้นหวาดระแวงเรื่องการทรยศหักหลังยิ่งนัก หากฝ่าบาทรู้ว่าคนฝ่ายในแทรกแซงการเมือง ลอบสืบความเคลื่อนไหวของฮ่องเต้กับองค์ชาย13นางคงจะแก้ตัวลำบาก ฮ่องเต้จะคิดอย่างไรต่อไป จะคิดว่านางมีใจเป็นอื่นหรือไม่ เจียงตาสูดลมหายใจเข้าลึกกล่าวเสียงกลั้วหัวเราะ หม่อมฉันเข้าใจว่าองค์ชายคงกำลังยุ่งหม่อมฉันไม่รบกวนแล้ว เจียงเจ้าอีนี่ช่างเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเสียจริง มิน่าเล่าเสด็จพ่อถึงได้ชอบพอเจ้านัก เสวียนเพ่ยมองดูนางด้วยสายตาที่สื่อความหมายลึกซึ้ง แต่ว่าการเป็นคนเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากจนเกินไป พยายามเรียนรู้ เสาะแสวงหามากจนเกินไป ก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดี กล่าววาจาคล้ายข่มขวัญจบแล้ว เสวียนเพ่ยก็เดินจากไปโดยไม่ใส่ใจจะมองอีกฝ่ายเลย เจียงตานเองเมื่อมีทางหนีก็ไม่กล้าชักช้า รีบเดินจ้ำจากไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับกำหมัดแน่น องค์ชาย13เสวียนเพ่ย เด็กคนนี้เป็นใครกัน เป็นเพียงเด็กในวังที่เพิ่งได้รับความโปรดปรานไม่ใช่หรือ เหตุใดนางจึงรู้สึกว่าสายตาของเสวียนเพ่ยที่จ้องมองตนนั้นเหมือนคนเคยรู้จักกันมาก่อน เป็นแววตาดุดันเอาเรื่องเช่นเดียวกับแววตาของเจียงรวน ทุกครั้งที่ถูกมองด้วยดวงตาคู่นั้น นางรู้สึกราวกับจะถูกอีกฝ่ายยื่นมือมาคว้าหัวใจ ก็ไม่ปาน นางก้าวเดินต่อไป ความร้อนรนในใจทำให้เดินชนกับคนผู้หนึ่งเข้าทันที ขันทีประจำกายของคนผู้นั้นตะเบงเสียงออกมาอย่างโมโห เจ้าเป็นใคร ไม่มีตาหรืออย่างไรถึงมาเดินชน องค์ชายห้าเช่นนี้ เจียงตานตกตะลึงรีบเงยหน้าขึ้น พบบุรุษเบื้องหน้าก็คือเซียนหัวนั่นเอง ขันทีผู้นั้นพอเห็นใบหน้าของนางก็พลันระลึกได้ รีบยิ้มให้อย่างประจบประแจง ที่แท้ก็เป็นเจียงเจ้าอีนี่เอง ระยะหลังนี้ความเป็นอยู่ในราชสำนักของเซียนหัวต่างไปจากเดิม เขาทำตัวเรียบง่ายราวกับอากาศธาตุ ไม่เคลื่อนไหวใดๆ ไม่ชิงดีชิงเด่นและไม่ก่อศัตรู ดูจากการแสดงออกของเขาก่อนหน้านี้เจียงตานคิดว่า คนอย่างเซียนหัวมิได้หมายจะยกธงขาวหรอก เพียงแค่จำศีลเพื่อรอเวลาที่เหมาะสมก็เท่านั้น เจียงตานพลันบังเกิดความคิดหนึ่งวาบขึ้นในใจ ไม่รอให้เซียนหัวเอ่ยปาก นางชิงส่งรอยยิ้มอ่อนโยนให้กับอีกฝ่ายก่อน องค์ชายห้า เซียนหัวเองก็รู้ว่าเจียงตานเป็นคนโปรดของบิดาจึงไม่ได้ทำให้นางลำบากใจ ขานตอบด้วยน้ำเสียงเป็นมิตรว่า เจียงเจ้าอี เมื่อวานฝ่าบาทเพิ่งจะเอ่ยชื่อ องค์ชายห้าต่อหน้าหม่อมฉัน วันนี้ได้มีวาสนามาพบเจอ ช่างบังเอิญยิ่งนัก เซียนหัวนิ่งอึ้งไป เสด็จพ่อกล่าวถึงเขาหรือ นับตั้งแต่เรื่องขนย้ายเสบียงครานั้น เสด็จพ่อก็มีท่าทีเย็นชาต่อเขามาตลอด นึกไม่ถึงว่าจู่ๆเจียงตานจะเอ่ยปากเช่นนี้ขึ้นมา ในใจของเขาสั่นไหวด้วยความยินดี อดไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม เสด็จพ่อกล่าวถึงข้าจริงๆหรือ เพคะ เจียงตานกระพริบตาตอบ พระองค์ทรงชื่นชมว่าองค์ชายห้าเดินหมากเป็นเลิศ ไร้ผู้ใดเปรียบ หม่อมฉันเองก็ยังคิดว่าชาตินี้ตนเอง จะพอมีวาสนาได้เดินหมากกับองค์ชายห้าบ้างหรือไม่หนอ ฝ่าบาททรงเล่าเรื่องสนุกสนุกเกี่ยวกับองค์ชายให้หม่อมฉันฟังมากมายเลยเพคะ เจ้าเดินหมากเป็นหรือ ก็พอเป็นบ้าง แต่อาจต้องขอคำชี้แนะ เสวียนหัวไม่ใช่คนโง่ เจียงตานต้องมีเรื่องอื่นอยากพูดกับเขาเป็นแน่ถึงได้เกริ่นออกมาเช่นนี้ แม้ในใจจะสงสัยแต่ก็ยังกล่าวตอบด้วยรอยยิ้ม ก็ดี ข้าก็อยากจะเล่นหมากล้อมเช่นกัน เจียงเจ้าอีเชิญ การที่องค์ชายผู้หนึ่งจะพบปะเล่นหมากล้อมกับพระสนมขั้นเจ้าอีในสายตาผู้คน ก็ไม่นับว่าไม่เหมาะสม เจียงตานกับเสวียนหัวเดินไปยังศาลากลางสวนพฤกษาหลวงศาลามีชุดกระดานหมากวางอยู่ชุดหนึ่ง ทั้งสองจัดกระดานหมากกันเสร็จเรียบร้อย จึงไล่ขันทีและนางกำนัลให้ถอยห่างออกไป หมากดำและหมากขาวถูกวางลงบนกระดาน แต่จิตใจของผู้เล่นกลับไม่ได้อยู่บนนั้นด้วย เอาละพระสนมมีเรื่องใดกับข้าก็เชิญกล่าวออกมาตามตรงเถอะ หลังเดินไปได้สามตา เสวียนหัวก็ถามอย่างอดรนทนไม่ไหว ความอดทนของเสวียนหัว ถ้าเทียบกันแล้วไม่อาจสู้เสวียนหลีได้เลยจริงๆ เจียงตานโปรยยิ้มซุกซน ยามนี้ฮ่องเต้ทรงมีบุตรชายคนโปรดเพียงแค่สี่พระองค์ ขณะที่ตรัสถึงองค์ชายห้าก็ย่อมตรัสถึงองค์ชายพระองค์อื่นด้วย โดยเฉพาะช่วงเวลานี้ ชื่อขององค์ชาย13ฝ่าบาท ตรัสออกมาบ่อยครั้งที่สุด เสวียนหัวขมวดคิ้ว น้อง13หรือ หัวใจของเขาราวกับถูกแช่แข็ง เจ้า13เจ้านี่อีกแล้วหรือ ชื่อเสียงของเสวียนเพ่ยในราชสำนักนั้น นับวันจะยิ่งโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ ได้ยินว่าพระบิดาชื่นชมมันยิ่งนัก เดิมเสวียนหัวคิดว่าเป็นแค่เรื่องคำร่ำลือ องค์ชายกำพร้าที่ไม่มีแม้แต่พระมารดาคอยคัดท้ายเรือให้ ต่อให้ได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้สักเพียงใด เขาไม่สามารถขึ้นนั่งบัลลังก์ได้ ทว่าคำพูดถัดมาของเจียงตานก็ทำให้เขาตะลึงหนักกว่าเดิม ยามนี้ฝ่าบาททั้งโปรดปราน และสนับสนุนเชิดชูองค์ชาย13 อาจจะเพราะทรงสงสารที่เห็นเขาสูญเสียมารดาตั้งแต่ยังเล็ก ถึงขั้นทรงเรียกให้ขุนนางเก่าแก่หลายตระกูลมาถวายตัว สวามิภักดิ์ต่อองค์ชาย มาจะให้คนเหล่านั้นคอยปกป้องค้ำจุนเขา เสด็จพ่อ ถึงกับเรียกประชุมกลุ่มขุนนางเก่าเพื่อหากองหนุนให้กับเจ้า13เชียวหรือ หากไม่ใช่เป็นการปูทางสำหรับตำแหน่งฮ่องเต้ในภายภาคหน้าจะอธิบายเรื่องนี้ว่าอย่างไรเล่า หมากดำในมือของเสวียนหัวร่วงลงพื้น เขาเผยรอยยิ้มเย็นชาขึ้นมา เจียงเจ้าอีอย่าได้ล้อข้าเล่นเลย หากว่าองค์ชายห้าไม่เชื่อหม่อมฉันก็มิอาจว่าอะไรได้ เจียงตานวางหมากขาวลงไป หม่อมฉันเป็นพระสนมที่อาศัยอยู่ในวัง ได้มีโอกาสรับใช้ใกล้ชิด ก็ย่อมรู้เห็นในสิ่งที่หลายคนมิอาจล่วงรู้ หม่อมฉันเป็นอิสตรี ความหวังสูงสุดในชีวิตก็เพียงหาที่พึ่งพิงที่เข้มแข็ง แม้ฝ่าบาทจะดีต่อหม่อมฉันกว่าหญิงใด ทว่าสิ่งเหล่านี้จะคงทนสักแค่ไหน ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ สักวันอาจจะทรงเบื่อหน่ายหม่อมฉันก็เป็นได้ หากถึงวันนั้นใครเล่าจะยื่นมือมาปกป้องสตรีอ่อนแออย่างหม่อมฉัน เสวียนหัวได้ยินที่เจียงตานพูดก็ถึงกล่าวแย้ง เจียงเจ้าอีกังวลเกินไปแล้ว เจียงตานยิ้มตอบ ยามนี้ฮ่องเต้รักใคร่โปรดปรานองค์ชาย13มากขึ้นทุกวัน ขนาดท่านราชครูหลิวหมินที่แต่เดิมเป็นราชครูขององค์รัชทายาทฝ่าบาทก็มีรับสั่งให้ท่านราชครูหลิวดูแลเรื่องการเล่าเรียนขององค์ชาย13เมื่อสักครู่หม่อมฉันก็พบทั้งสองอยู่ด้วยกันที่สวนพฤกษาหลวง เรื่องนี้องค์ชายห้าจะอธิบายอย่างไรเล่า หลิวหมินนั้นเป็นขุนนางหนุ่มอนาคตไกลในราชสำนัก แล้วยังทำงานขึ้นตรงต่อฝ่าบาทแต่เพียงผู้เดียว หากไม่ได้รับคำสั่งจากฮ่องเต้มีหรือเขาจะกล้าทิ้งองค์รัชทายาทแล้วไปเป็นอาจารย์ให้กับเซียนเพ่ยเรื่องที่ให้หลิวหมินสอนเซียนเพ่ยนั้นเซียนหัวรู้ตั้งนานแล้ว แต่วันนี้เมื่อถูกเจียงตานกล่าวตรงๆก็ราวกับถูกจี้ที่กลางใจ ความไม่พอใจที่เขาสู้อุตส่าห์เก็บงำมาโดยตลอดใกล้จะระเบิดออกมา เขากระแทกเม็ดหมากสีดำลงบนกระดาน กล่าวเสียงเข้ม เจ้าอยากจะพูดเรื่องใดกันแน่ องค์ชาย13นั้น ระยะหลังเขาสนิทสนมกับพี่ใหญ่ของหม่อมฉันยิ่งนัก น่าเสียดายที่หม่อมฉันกับพี่ใหญ่กำลังมีเรื่องเข้าใจผิดกัน องค์ชาย13จึงปฏิบัติต่อหม่อมฉันราวกับ ตะปูตำในตา พอเจอกันคราใด มักจะเย็นชาเมินเฉยต่อหม่อมฉันอยู่เสมอ เรื่องนี้หม่อมฉันเคยทูลปรึกษาองค์ชาย8มาก่อน ทว่าฝ่ายนั้นไม่กล้ามีเรื่องกับคนของจวนอ๋องจินอิง เกรงว่าหากกระทบกระทั่งกับองค์ชาย13เข้าจะพานให้พี่ใหญ่ และคนของจวนอ๋องโกรธเกรี้ยวขึ้นมาได้ หม่อมฉันเองก็จนปัญญาแล้ว ในวังอันกว้างใหญ่แห่งนี้ดูเหมือนจะมีเพียงองค์ชายห้าที่อาจจะปกป้องหม่อมฉันได้ ดวงตาคู่งามของเจียงตานมืดลง นางถนัดการแสดงท่าทางราวกับหญิงผู้บอบบาง ต้องการการปกป้องจากชายหนุ่มอยู่แล้ว ผู้ชายอย่างเซียนหัวต่อให้เก่งกาจสักเพียงใด ก็ยังมีจุดอ่อน เหตุใดเจ้าจึงคิดว่ามีข้าเพียงเท่านั้นที่ปกป้องเจ้าได้หรือ คำพูดนี้เป็นคำหยอกล้อเฉกเช่นชายหนุ่มยั่วเย้าหญิงสาว เจียงตานมีหรือจะไม่รู้ นางรีบส่ายหน้า และช้อนสายตาขึ้นมองอีกฝ่าย เป็นความรู้สึกที่มิอาจเปิดเผยได้เพคะ หากกล่าวถึงลักษณะของเอกบุรุษแล้ว ไม่ว่าจะเป็นองค์ชาย13 องค์ชาย8 หรือแม้แต่องค์รัชทายาทเอง ในความคิดของหม่อมฉันไม่อาจเทียบกับองค์ชายห้าได้ เกรงแต่ว่าวันนี้การใหญ่ขององค์ชายห้าสำเร็จ จะทรงลืมสิ่งที่หม่อมฉันเอ่ยกับพระองค์ในวันนี้สิเพคะ อุตส่าห์นำข่าวมาบอกทั้งทีข้าจะลืมบุญคุณของพระสนมได้อย่างไร ไม่ว่าใครก็มักจะพ่ายแพ้ต่อคำยกยอปอปั้น ของผู้อื่น เซียนหัวเองก็เช่นกัน คำพูดของเจียงตานใช้ได้ผลยิ่งนัก ยิ่งฟังเขาก็ยิ่งรู้สึกชอบเจียงเจ้าอีผู้นี้ขึ้นมา ในเมื่อเจ้าพูดเช่นนี้ คงจะมีแผนในใจบ้างแล้ว เล่าให้ข้าฟังบ้างได้หรือไม่ องค์ชายทรงคิดหรือไม่ว่าภายใต้การเมืองที่วุ่นวายเช่นทุกวันนี้ ยิ่งชักช้าก็ยิ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้อื่นฉกฉวยผลประโยชน์ไปก่อน เราจึงควรจะลงมือเพื่อจะช่วงชิง ความได้เปรียบ เจียงตานค่อยๆเอ่ย จะว่ามา หม่อมฉันรู้มาว่าจินอิงอ๋องเฟยนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับองค์ชาย13โดยเหตุนี้ในภายภาคหน้าท่านอ๋องจินอิงเซียวเสาก็คงต้องเลือกสวามิภักดิ์ต่อองค์ชาย13เป็นแม่นมั่น องค์ชาย5ลองตรองดูเถอะ ทหารองครักษ์จินอีเว่ยจำนวนกว่า 300,000 นาย หากพวกเขาไปสวามิภักดิ์ต่อองค์ชาย13จริงแล้วก็คงไม่เป็นผลดีต่อองค์ชายแน่เสวียนหัวได้ยินพลันรู้สึกริษยาเต็มกำลัง เจ้า13นี่ช่างมากวิธีเหลือเกินแซงทำตัวเป็นเด็กทว่าแท้จริงแล้วกลับเป็นหมูสวมหนังเสือ มีหน้าเล่า สิ่งดีๆทั้งหลายจึงไปตกอยู่กับเจ้า13เพียงผู้เดียว แม้จะกล่าวทีเล่นทีจริงเช่นนี้แต่ใบหน้าของเขาก็ดูกังวลอย่างเห็นได้ชัด จริงเสียด้วย หากเสวียนเพ่ยได้รับการสนับสนุนจากจวนอ๋องจินอิง นั่นก็หมายความว่าแผ่นดินนี้กว่าครึ่งตกอยู่กลางฝ่ามือของเสวียนเพ่ยแล้วการจะต่อกรกับเด็กนั่นในภายภาคหน้าจะยากยิ่งนัก เจียงตาน เอ่ยต่อเสียงเบา เมื่อก่อนตอนที่ท่านย่าของหม่อมฉันยังอยู่นั้น เคยกล่าวกับหม่อมฉันว่า ไม้ต้นใดที่เติบใหญ่แล้ว อาจจะรกรุงรังในภายภาคหน้าล้วนต้องกำจัดเสียตั้งแต่ยังเป็นยอดอ่อน ไม่ต้องให้โอกาสมันเติบโต เช่นนี้แล้วบ้านของเราจึงจะปลอดภัยจากรากแก้วที่ชอนไชของมัน เสวียนหัวตะลึง มองเจียงตานด้วยสายตาระแวดระวัง เจ้าหมายความว่า ตอนนี้องค์ชาย13ยังเป็นเพียงเด็กน้อยผู้หนึ่ง เด็กอายุเท่าเขาที่ป่วยตายในวังมีอยู่มากมาย เด็กป่วยตายที่ฐานันดรสูงศักดิ์ถึงขั้นเชื้อพระวงศ์ก็ใช่ว่าจะไม่เคยมี เจียงตานยิ่งกล่าวน้ำเสียงยิ่งเบาลง เหตุใดองค์ชายห้าจึงไม่รีบฉวยโอกาสนี้ ฝันต้นกล้าให้มันตายก่อนจะเติบโตเป็นไม้รก น้ำแหลมเล่าเพคะ เสวียนหัวมิคาดว่าเจียงตานจะกล้าเอ่ยคำพูดที่โหดเหี้ยมเช่นนี้ออกมา เขามองจ้องนางนานนัก ทันใดนั้นก็หัวเราะเสียงทุ้ม ที่แท้ เจ้าอีเองก็เตรียมตัวมาอย่างรอบคอบแล้ว อย่างไรดีเล่า คิดจะใช้ประโยชน์จากข้าหรอกหรือ เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเริ่มระแวง เจียงตานจึงแซงทำกิริยาหวาดกลัวออกมาเล็กน้อย หม่อมฉันจะกล้าได้อย่างไร สตรีอย่างหม่อมฉันจะคิดอ่านสิ่งใดก็ทำเพื่อปกป้องตัวเองเท่านั้น ช่างเถอะ เจ้าว่ามาอยากให้ข้าทำสิ่งใดหรือ เสวียนหัวเองก็ไม่ใช่คนโง่ เพียงแค่นี้เขาก็รู้ว่าเจียงตานมีเจตนาจะยืมมือของตนทำงาน เพียงแต่บังเอิญสิ่งที่นางต้องการก็เข้ากันได้ดีกับเจตนาของเขา และพอมีเหตุผลบ้าง เขาจึงไม่ปฏิเสธ ในเมื่อจินอิงอ๋องเฟยใกล้ชิดสนิทสนมกับองค์ชาย13นัก เรามิสู้กำจัดพวกเขาไปพร้อมๆกันเลยเล่าไปคะ ยัดคดีใหญ่สักคดีให้พวกเขาแปดเปื้อน องค์ชาย5ได้กำจัดองค์ชาย13หม่อมฉันได้รับอานิสงส์กำจัดพี่ใหญ่ในคราวเดียวกัน เราสองคนก็สามารถหายใจหายคอได้คล่อง อยู่ในวังหลวงต่อไปได้อย่างสบายใจอีกครั้ง เจียงตานยิ้มน้อย แผนการนี้ดีต่อทุกฝ่ายหรือไม่เพคะ จบบทที่113ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ